สบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ฝนรินหากะเซา อย่าเล่นตมนะลูก ส่งงามสิเปื้อนนะ สบายดีป้าลุงก่อนนะไว้ ละ สบายดีป้าลุง ใคร บอก
สั่งอะ สิมาเกี่ยให้กับเขา
บักหำนั่นสบายดีป้าลุงก่อน จังบอกอีพ่อ มันเปื้อเปียกส่งเสื้อนั่น
เอ๊ะ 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 อุ้ย นี่ เปื้อนมาเลยนี่ โอ้ย
แอะ แอะ ไวๆ แอะ ขึ้นมาไวๆ ลูก
อย่ามา อย่ามาบัดนี้
อ่ะ สบายดีเบิ่งดูหา โอ้ย ใส่ส่งยีนเป็นตาซังแท้เด้ พูด อ่ะ สบายดีก่อน คันสิไปนะ สบายดี งามๆ ลูก งามๆ ปิ้นมางามๆ ไวๆ ปิ้นหน้ามาพร้อม สบายดี <laughs> บักหำสิไปไสลูก ไปอยู่กับอีพ่อไว้ ย่านฝนตกหำ บ่ไปนำแม่กะซ่าง ปาด พี่น้อง นาใหญ่เงิง 20 กว่าชีวิต คนงาน สูบน้ำ ดำ 2 4 6 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27 ชีวิตพี่น้อง มันก็อยากเกินไปอยู่ 27 ชีวิต กะด้อกะเดี้ยแท้อันนี้ เออ มาอยู่ในอีพ่อบักหลานะ ปาด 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 พี่น้อง ดำนามื้อแรก ท่งแรกของซุมเฮาอีกเนาะ เพราะว่าท่งของซุมเฮานี่บ่ทันได้มีไผดำ แม่ใหญ่เงิงดำเป็นคนแรก จ้างคน 20 กว่าชีวิต วัน 200 เบาะ ได้ยินมาว่าวัน 200 ปาด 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 โอ้ สูบน้ำ ผู้สูบน้ำก็สูบ สูบน้ำพี่น้อง ยันบ่ทันคนงานและหลายคนเนาะ 20 ปลาย มายังวะ สมาคักโพดคักโพแท้เนาะ พี่น้อง 20 กว่าชีวิต กล้าเฮาน่ะอยากซีดพี่น้อง อยากซีดกล้า เพราะว่า บ้งลงเนาะ แม่ใหญ่ก็ไปเลี้ยงงัว กล้าเฮาก็ได้ อันแชทไปหาไอ้เข็ม แชทไปหาบ่าวดาวบ้านนาว่าอัน ว่าอยากให้อันพ่อน้องหลีดมาซีดกล้าให้ จักแนวใดพี่น้อง เพราะว่ากล้าน่ะมันบ้งลง คันเฮาเอาไปดำ มันก็สิได้ซีดเบิดท่งเนาะ คันเฮาซีดกล้าแล้วแล้วกะไคได้พี่น้อง ป๊าด เฮาสิแวะไปนาแม่ใหญ่เงิงก็เฮาจั่งสิไปนาน้องดำ บ่เอาคนงานเพิ่มบ่เนาะ พ่อยูกินี่ <laughs> ไม่เอาคนงานเพิ่มเหรอ พ่อยูกิ ป้าว่ามาอยู่บ่เนาะ ป้าว่าว่าสิมาน่ะ คน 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 พี่น้อง คนอลีอลอ 20 กว่า ผู้ 20 กว่านะยังลงมาอีกก็มีพี่น้อง ยังลงมาอยู่ก็มีอยู่ ป้าว่าบ่เนาะ ย่างลงมาน่ะเนาะ สะออนเพิ่นผู้มีน้ำดำพี่น้องเอ้ย เร่งเป็นเร่งผู้คาดก็ได้ ย่านบ่ทันคนงานบ่เนาะ บ่เอาคนงานเพิ่มบ่เนาะ <laughs> โอ้ย เบิ่งแน่แหงเคิงๆ หากะไถหุดนาแล้วเมื่อวานนี่
เร่งยันว่าทันน้ำนี่นะ ยันน้ำหนองบกปลา
ปาดโธ่
ประมาณ 20 ปลาย
20 ปลาย อันเพิ่นดูดน้ำหนองแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นดูดน้ำหนองแม่ใหญ่เขียวลงมา พ่อใหญ่ อันแม่ใหญ่เงิง พ่อใหญ่พามน่ะ ปะว่าได้หั่นน่ะเนาะ ปาด ก้ามันบ่เบิดสองตาผู้บ่เมื่อวานนี่นะ มันบ่แข็งบ่เนาะ เธอคือจกน้ำหลายแท้เนาะ เร่งเป็นเร่งผู้ข้าอัดกะ เออ ดำก่อนนั่นนี่แล้วมันจะได้คน เออ ท่งนากะดำเอง <laughs> ก้าน่ะแม่นเบิดสองตาผู้บ่เมื่อวานนี่ ปาด
ได้พันปลายมัด
ปาด ก้าพันกว่ามัด ดำหูดับตับไหม ก้าพันกว่ามัดพี่น้อง สมพ่อเธอจังหาคนงานบ่อั้น เจ๊จอย เจ๊จอยก็มา ดำถี่อีหลีอีหลอ เจ๊สี เจ๊จอย เจ๊สี พี่น้อง สมาดำถี่แท้อันนี้นะ พี่น้อง ไปย่างมียัง เจสีเจจอย สี ก็อัดหนาอัดตาค่ะแท้สี โอ้ สองสั่นสามสั่นยังย่านดำ มันบ่มีแดดดอกมือนี้นั่น
แม่มาเฮ้ย
เออ
มันทำน้ำนะเฮ้ย
เฮ้ยเต็งมาดำหน้าไผสิเอาลูกให้
เองไปเอาก็ได้ให้ลูก
โอ้ย มึงไปเอาลูกกูมันก็มีค่าสำคัญหั้นแล้ว โอ้ยมีเอ่ย นวดเจจอย ป๊าด กล้าบ่พ่อบัดนี้มันสิป้าให้ไอ้กองได้บัดนี้ <laughs> มันสิป้าให้ไอ้กองได้บัดนี้กล้าบ่พ่อ นางสี
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะว่าเปลี่ยนเองมาเฮ้ย
เออหาละดำหันหาละดำ
เนี่ยเดี๋ยวให้ลูกร้านเองเรื่องเองไปมาเฮ้ย
ร้านโตหันใด โตสิเป้าเองบ่ โอ้ยไอ้หำแหล่ ยู่เถื่อละลดโลดพุ่น กะแล้วงามอะลีเนาะ
งามเต็มลกหมวดได้
เนาะ กะแล้วงามอะลี ไปย่างเนี่ยนะเฮ้ย โธ่ กะงามอะลีเนาะเฮ้ยจอย
เฮ้ย เขาเป่าตัวใหญ่เนาะเฮ้ย
ผู้สาว ฮะ ผู้สาวเรียนบาทมีทุกอย่างเฮ้ยในทงเองสิเอาหยังบ่มีแต่ครีมกันแดด <laughs> มีแต่ครีมคาแดง มาดอีลุงน่ะคักแล้วผู้ดำหน้าที่น่ะเนาะ <laughs> มันกระถือใจแม่ใหญ่เงิงแล้วอีลุงน่ะ เออ <laughs> ให้มันอยู่นี่แล้วอีซีน่ะเป็นลมกะ เอาแม่ตัวได้สาวิน เห็ดกิน บ่ทันได้ลงมาบ่ ฮะ จะคือบ่ลงดำ หึ เน่ดำต่อเขาเจ้าลงดำรถลูก ผู้วินก็มาพี่น้องมากับแม่ ฮะ แม่ใหญ่บ่มาน่ะ แม่ใหญ่ บ่เอาคนงานเพิ่มบ่ ฮะ เฮ้อสิลงดำนา <laughs> เออน้ำนองมันยังบักหลาย ดูดแล้วบัดทง เออ ของน้ำนองหลายอหลี ท่วมหัวผู้บ่ลุง จำสิดูดสนะ ซ้ำสิดูดซ้ำสิดูด โอ้ผู้วินลงดำนา กะกะเบิดไปสองตาเลยติลุง
อาจจะดำเสีย
ใครอยู่มันบ่แดดบ่ใส่เสื้อแขนยาวเสื้อขยันแขนยาวกะ ลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า โพดโพโมมักอื้อ คนงาน สบายดีฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง